ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga channel นะครับ ช่องที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับนาฬิกานะครับ แล้วก็ขายนาฬิกาด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนาฬิกา SEIKO นะครับ รุ่น S เป็นตระกูล SNXJ นะครับผม ก็มีอยู่ตอนนี้ที่ผมมีเนี่ยก็4สี นะครับ มีสีทอง2กษัตริย์หน้าทอง2กษัตริย์หน้าขาวแล้วก็สีเงิน นะครับผมก็ตัวสีทองก็ SNXJ 94 2กษัตริย์หน้าทองก็เบอร์ 92 2กษัตริย์หน้าขาวก็ 90 นะครับ แล้วก็ SNXJ 89 ก็คือเรือนเหล็กหน้าขาวนั่นเองนะครับผม เพราะอะไรถึง โมเดลนี้ถึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก สำหรับ พวก ชาติตะวันออกนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ 1 โมเดลนี้ เลิกผลิตแล้วนะครับผม เลิกผลิตเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่า รูปลักษณ์ของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ย มัน ไปทับ ไม่ได้ไปทับสิ มันเหมือนกับ ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งของนาฬิกาแบรนด์สวิสนะครับผม แล้ว ก็เกิดการ ฟ้องร้องขึ้นมา แล้วก็ทาง SEIKO เนี่ย ห้ามผลิตหน้าตา นาฬิกาลักษณะแบบนี้ นะครับ เขาถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์ แต่ว่า คือ SEIKO อันนี้เนี่ยเป็นของแท้หมดนะครับ ไม่ใช่ว่าของปลอมนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อน แต่ว่า เนื่องจากรูปลักษณ์ของหน้าตาของ SEIKO มันไปเหมือนกับแบรนด์ดังยี่ห้อหนึ่งของนาฬิกาสวิสนั่นเอง นะครับผม ก็เลยเลิกหยุดการผลิตเพียงเท่านี้นะครับ ฝรั่งก็เลย ซื้อขายนาฬิกาทรงนี้รูปแบบนี้ในราคาที่ ค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือไม่ใช่ค่อนข้างสูงแล้วก็ สูงมากแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่า สูงแค่ไหน นะครับ นี่ก็คือ ราคานะครับของที่ ฝรั่งเขาเล่นกัน นะครับผมว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ก็มี หลากหลายสีนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า ตัวนี้เนี่ย มันเป็นยังไง คือ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเวอร์ชั่น หลังนะครับเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ ฝาหลังเนี่ยจะเป็นสแตนเลสนะครับทึบ ไม่สามารถเห็นเครื่อง ตรงนี้ได้นะครับ แต่ของผมที่มีอยู่เนี่ยเป็น เวอร์ชั่นหลังแหละ ก็คือจะเป็น ฝาหลังที่สามารถเห็น เครื่องจักรกล automatic นะครับ รหัสเครื่องก็คือ 7S26 นะครับตัวนี้ นี่ หน้าตาทรงนาฬิกาทรงนี้เนี่ย จริงๆอยู่ในตู้นาฬิการ้านผมมา นานมากนะครับ แล้วก็ เก็บไว้ ค่อนข้างหลากหลาย หลายเรือนเลยแหละที่เก็บไว้ นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ย ผู้สูงอายุชอบใช้นาฬิกาเรือนทรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ แน่นอนครับณเวลานี้ปี 2020 นาฬิกาทรงนี้หายาก สุดๆไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะครับคุณจะไปหาตามบูธ SEIKO ในห้างก็ไม่มี นะครับเพราะว่า เขาไม่ได้ผลิตแล้วแล้วก็เขาไม่ได้มีการขายออกมาเรียบร้อยแล้วเลิกการขายแล้ว ก็สามารถ ต้องเขาเรียกต้องอะไรอ่ะ ต้องไปดูนาฬิกาตามร้านเก่าๆอะไรเงี้ยเผื่อฟุกจะเจอสักเรือนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ผมมีเพราะว่า ผมเป็นร้านนาฬิกาเก่าๆนั่นเองนะครับ ก็มีเรือนทองหน้าทองนะครับสองกษัตริย์ หน้าทองสองกษัตริย์หน้าขาวแล้วก็เรือน เหล็กหน้าขาว นะครับผมเรือนนี้นาฬิกาเนี่ยก็ดำน้ำไม่ใช่ดำน้ำกันน้ำได้30 เมตรนะครับเป็นเครื่อง automatic ไม่ต้องใช้ถ่าน นะครับมี วันที่และสัปดาห์ นะครับผมส่วนหน้าปัดเดี๋ยวเอาไม้บรรทัดมาวัดก่อน หน้าปัดเนี่ยก็35 มิล นะครับความหนาก็ ประมาณ12 มิล นะครับหัวสายก็อยู่ที่20 มิล หัวสายนะครับอยู่ที่20 มิล นะครับมะยมเม็ดมะยมก็เป็นเม็ดมะยมดึง นะครับแพ็คเข็มวิไม่ได้นะครับ ดึงออกมาปุ๊บ แล้วก็ตั้งเวลา สังเกตเข็มวิมันก็จะเดินอยู่ เนื่องจากเป็นเครื่อง 7S26 แล้วก็ ทาง SEIKO เขาไม่ผลิต เครื่อง แบบนี้มาขายแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นตระกูล 4R ทั้งหมดเลย เพราะนั้นใครที่ยังมีเครื่อง 7S26 อยู่ในมือก็ รับรองครับในอนาคตราคา พุ่งกว่านี้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็เก็บเป็นสมบัติให้ลูกให้หลานได้นะครับ มันเป็นของหายากณเวลานี้นะครับ ของหายากจริงๆ ยากสุดๆ นี่คือเรือนทองขอบหยัก เห็นไหมครับ ผมชอบเรียกว่าไซโก้ขอบหยักนะครับ นี่สองกษัตริย์ ตัวเรือนเนี่ยกับสายเนี่ยผลิตจากสแตนเลสสตีลนะครับ แล้วก็สังเกตบานพับนะครับ ก็จะเป็นบานพับแบบเก่าแบบงัดนะครับ เมื่อก่อนรุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นแบบบีบนะครับ บีบด้วยงัดด้วยเป็น double lock แต่ตอนนี้ตอนไอเวอร์ชันเนี้ยคือเขาก็เลียนแบบให้ได้ทรงนั้นมากที่สุดก็คืองัดอย่างเดียวนะครับผม นี่คือนาฬิกาฝาหลังเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน นี่สายจูบิลี่นะครับ ฝาหลังเป็นฝาเกลียวนะครับ แล้วก็สามารถเห็นเครื่องได้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมว่าขายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมบอกก่อนที่ผมจะมารีวิวเนี่ย คือมีลูกค้ามาเหมาไปเกือบหมดแล้ว ผมก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ สอบถามเข้ามาใน LINE ได้ แล้วก็จะ YouTube หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อ้อลืมบอกไปจะให้ดูพรายน้ำก่อนว่าพรายน้ำเขาเป็นยังไง นี่พรายน้ำของเจ้า SEIKO SNXJ ดูแบบดูดีมีระดับอะสำหรับนาฬิกาทรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองใส่ขึ้นข้อให้ดูก่อน เห็นไหมครับ มันก็เล็กๆหน่อย แต่ว่าสวยงามแค่นั้นเอง สวยงามมากๆ สวยงามสุดๆ โอเคครับ สวัสดีครับ